ได้อยู่เศร้ารัก พี่น้องครบ สบายดีพี่น้องนี่พ่อก็บอกมงคำเก่าเนาะมงคำก็บ่ได้พาพี่น้องไปหากินหรอกมื้อนี้ มงคำก็ พาพี่น้องมา ขุดละหัวซอยเอื้อย ซอยแม่ชีวิไลเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นจ้างคนทางให้ไป ก่อนจะไปก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมงคำเด้อไป นี่พี่น้อง แม่ชีวิไลเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
จ้างคนทางให้บ่มื้อนี้
โดย จ้างคนทางให้หกคนพี่น้องเอ้ย
โอ้ คนทางให้เพิ่นก็ จ้างคนทางหกคนจ้าง หกหกเติบ
โอดมาได้พี่น้องเอ้ย มายืนเลยกันซับหันซับนี่มาบอกเขาเจ้านะ
ไปไปหาให้ดูออกก่อน ดินมันจะแข็งพี่น้องแข็งเด้อ ดินมันแข็ง ขุดให้ไม่ซีไปได้เพิ่น ซอยกัน แม่น้องพี่น้องเอ้ย จักสิได้จะคุ้มพี่น้องเอ้ยดุนไปนำกันมื้อนี้บางคำสิขุดแล้วก็ได้จะคุ้ม ดุนนำกันพี่น้องเอ้ย แม่ชีวิไลไปกินถ่าอยู่พี่น้องไปกินถ่าคนงาน เพราะว่าออกไปเขาออกไปเวียกเขาจะได้กินเลยนะว่าไว้เขาถ่า อย่างเขาอยู่เอา ขุดก็บ่เลิกสำไรดอกพี่น้องประมาณว่าหนึงเนี่ย ในหมวกไหมพี่น้องเอ้ย พี่น้อง คุ้มก็ขุดได้หลายเติบเลย ประมาณสี่ห้าคุ้ม ขุดอีกก่อนโอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งความเลิกคนสำไรขุด ประมาณศอกหนึงพี่น้องเอ้ย ในหมวกไหม
บ่คันเอามาอีกสองตัวนี่ได้เฮ็ดออกไปนี่อีกได้ของหมูนี่ ให้พอสิได้เพิ่นเฮ็ดออกไปอีก
เดี๋ยวแต่นะ
โยมันหอมคันเอามาสองตัวนี่อิดอิดอยู่เด้นี่ อันตัวเดียวให้แน่นอนมันย่างไปย่างมา ห่านห่านไอ้ไผ่ก็ตื่นโอ้ยเฮ็ดพี่เด้อ
แม่ชีวิได้เพิ่นที่กินถ่าอยู่พี่น้อง ออกไปกินโลดนะพี่น้อง ข่อยก็ขุดคุมให้เพิ่น ขุดคุมนักคุมนักหัว มื้อเพิ่นก็ไปหาตัดหัวมาใส่เด้ไปขุดให้นะ มีหยังมีหยังก็ซอยกันพี่น้องเอ้ยเอ้ยน้อง ในหมวกไหมพี่น้องเอ้ย หมวกลืมถือหมวกมา เลยได้ใส่นะนี่ ซบกระแตกพี่น้องเอ้ยอากาศก็หนาว เป็นทีดเลยนะมันหนาวนี่ ซบกระแตกนะ มันแห้งพี่น้องเอ้ยมันหนาว ตอนนี้ขุดแล้วนะ ตอนแรกจะเข้าไหมออกหาขี้เขาก็อยู่เขาเลยเที่ยงนะ จะจันก็ห้องได้แท้ อ๋อตอนนี้เขาก็เศร้าแล้วขุดแล้วหัวเดี๋ยวเขาไปหาขี้เขาก็ไม่สิได้เห็นเฮ็ดกินทานะ ไปตอนแรกจังออกไม่พี่น้อง พี่น้องเขาเที่ยงวะ แกงเป็ดไม่สิได้เพิ่นแกงหา อ่ะเดี๋ยวผม
เอากองเงาหน่อย
พี่น้องเขาเที่ยง
ไปชุบละ
แกงเป็ดกับตำบักถั่วเอามา
น้ำชุบน้ำมาโถ เข้าเนี้ยจะได้
ชิมแกงเป็ดก่อน
เฮา
โบ้งนี่เอาไว้ได้ดิ
เฮาตา
อืมแซ่บบ่
บ่อยจะนะเอานะ
อ๋อเดี๋ยววะ
มาดีน้อยดีไม่ไม่
ขอเพียง
เอาผู้ชายไปก็มึง
ตำถั่วก่อน
เขา
ครับ
กินอะไรตำห้อง อ้าวป้า แซ่บบ่ ก็มาแซ่บพี่น้องเลยเฮ็ด
เอา อย่าไปน้
อยู่เขาอะ
หัวขอนตาก่อน
เที่ยวไปหน่อยบ้านว่าเรา
ฮะ
เที่ยวไปหน่อย
นั่งเล่นในหม้อกัน
มาโทษ
หืม
เอามาโทษ
มันชั่วกันกับตาแซ่บบ่ตำมะฮุ่ง ขาดนิดนึง ขาดน้ำตาลพี่นะ
ทางได้
โอ้ยจับปลาช่วยกูเนี่ย นอ น่ะปะ
บอกแล้ว
ตำมะฮุ่งไปก่อนเนาะ ไม่ได้มาเติมปลานะ เติมปลามากันผ่านไปแล้ว
อืม
ก็กินมันนะมันกัน เฮากินก่อนนี่สิพิษนี่เฮากินก่อน เออไปได้จังแม่
ไปเลยพี่น้องมึงทุกคนเด้อกินข้าวเทง
มาเริ่มเพิ่มมา
ข้าวเทงน้ำมันพ่อง
นี่แบบ
นี่คอยขี้เขาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็จะได้ลงมาขุดละหัวต่อแล้วบัดนี้ขุดละหัวแล้วก็ จะเอาไปทางให้ทางให้แล้วก็เมื่อโอ้ย หมวกก็บ่ได้มา ขุดจักสองสามคุ้มแล้วก็ไปทางให้ส่วนเพิ่นว่า ไปเบิ่งเพิ่นทางให้ ทางหมดใส่ละ มาเอานี้ให้กูนี่
จะเป็นลม ทุบอันนี้ ตัดหญ้าออก หญ้า ลาย
อืมไก่ขันเนาะ
แจ้งแล้วบ่ ยัง หญ้านี่ก็เกิดไว้นะ เกิดมาหามันคือบ่ว่า
อุ้ยแข็งก็ได้
มาก็อ้วนนี่ล่ะ อึ๊บ
แน่ให้เบิกบ่
อืมเอาที่หักเอาคนออก
ปวดแนว
ยาผู้อ้วนก็เกิดแทะเกิดบ้าโอ้ยต้องทำ เอ้า ตื่นจ้าเลยตัว โอ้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  อะ
ตอนนี้ก็ขุดลักรายได้เติบเลยตะเว้นก็สิตกเลยค่ำเลยสิเมื่อเดี๋ยวนับเบิ่งลักก่อนสิได้จะคุม หนึ่งสอง สาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกได้อยู่เศร้าลัก ตอนนี้เขาก็จะได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ขุดดักก็ได้ประมาณเศร้าปลายคุ้ม เขาก็จะจะได้อนุญาตปิดคลิปลงซะนี้เนาะก็จะปิดคลิปก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ครับคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย